ออกมาทางขวานะครับออกมาทางขวา
ไม่ต้องรายงาน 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 thank you ไม่ต้องรายงานครับขอบคุณมาก ดูแลประชาชน ขอบคุณมาก ไปดูแลอำนวยความสะดวกขอบคุณนะครับครับ ครับ
ไม่น่ามาเลยบูธนี้ มาแล้วใจหวิวไงไม่รู้ขออนุญาตเดินผ่านได้ไหมเนี่ยบูธเนี้ย
รอคนละครึ่งอยู่นะครับ
รอคนละครึ่งได้แน่นอนครับ
ครับขอต้อนรับท่านอนุทินชาญวีรกูลนะครับนายกรัฐมนตรีนะครับที่ให้เกียรติเดินทางมา เยี่ยมชม นะครับก็เราต้องบอกว่า ขอบพระคุณนะครับกูลนะครับท่านให้เกียรติเดินทางมา เข้าไปเยี่ยมชมนะครับแล้วก็ได้ลงประจำวันซึ่งเป็นใบจดแจ้งสมัยโบราณเป็นภาพประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับต้องขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็โรงพักของประเทศไทยเรานะครับซึ่งมีพระมหากษัตริย์ถึง33 พระองค์นะครับมีอายุ413 ปีเห็นไหมครับเพราะนั้นอยุธยาเป็นราชธานี มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกนะครับคนรู้จักอยุธยา มีเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรี ใช่ครับ
โอ้ยทำไมเสียง
ท่าน ท่าน
เลยนะครับ
ท่านผู้มีเกียรติคะขอต้อนรับเข้าสู่ ยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดก
ท่านจะพาไปชิมชมชอบท่องเที่ยวให้ ใจเบิกบาน เกษตรกรรมนำสมัยสายธาราหล่อเลี้ยงลูกหลานไทยดังโลหิตหลั่งไหลเลี้ยงกายายิ่งเลิศล้ำการกวีสีอักษรภาพโครงอ่อนไร้ชั้นชวนพรรษาพระกุ้งฟุ้งเฟื่องไทย ศรีอยุธยาเลิศคนประเสริฐสามารถฉกาจใหญ่เอกราชทำรงคงคู่ไทยด้วยว่าไม่สูญสิ้นถิ่นคนดีเลิกคุณค่ามรดกโลกอันเลอล้ำแหล่งสำคัญประวัติศาสตร์สมศักดิ์ศรียอยศยิ่งดังสวรรค์อันโสภีพระนครศรีอยุธยา คู่ลาไทย
กราบเรียนท่านอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย กับผมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในนามของคณะกรรมการจัดงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลก ประจำปีพุทธศักราช 2568 และชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านได้กรุณามาเป็นประธานในพิธีเปิดงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลก ซึ่งถือเป็นงานประเพณีที่สำคัญของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมฉลอง ในโอกาสที่องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ได้ประกาศให้อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม ถือเป็นเกียรติภูมิของชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ท่านรัฐมนตรี ว่าการ กระทรวง อุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ ท่านสุรศักดิ์ พันเจริญวรกุล ท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ท่านภราดร ปริศนานันทกุล ท่านวราวุฒิศิลปอาชา ท่านนายกองค์การ บริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย ท่านอธิบดีกรมการปกครอง ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แขกผู้มีเกียรติ และพี่น้องชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่เคารพรักทุกท่านครับ นครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาเคยเป็นราชธานีที่ยิ่งใหญ่ ของเรามานานกว่า 417 ปี เป็นศูนย์กลางแห่งการปกครอง เศรษฐกิจการค้า วัฒนธรรม มีการติดต่อสัมพันธ์กับนานาอารยประเทศ ก่อให้เกิดการผสมผสานทางวัฒนธรรมอย่างงดงาม และหล่อหลอมเป็นเอกลักษณ์ของสยามที่โดดเด่นไม่เหมือนชาติใด ร่องรอยแห่งความรุ่งเรือง ยังคงปรากฏให้เห็นผ่านโบราณสถาน โบราณวัตถุ ศิลปกรรม และผังเมืองโบราณ ซึ่งสะท้อนถึงภูมิปัญญาอันล้ำลึกของบรรพชน โดยเฉพาะการใช้แม่น้ำล้อมรอบเมือง เป็นทั้งเส้นทางคมนาคม แหล่งหล่อเลี้ยงชีวิต และยุทธศาสตร์ป้องกันเมือง แสดงถึงความชาญฉลาดและวิสัยทัศน์อันยิ่งใหญ่ของบรรพบุรุษไทย ด้วยคุณค่าอันโดดเด่นเป็นสากล นครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา จึงได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรม จากองค์การยูเนสโก นับเป็นเกียรติภูมิของประเทศและเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติ การจัดงานในครั้งนี้จึงไม่เพียง เป็นการเฉลิมฉลองเกียรติยศแห่งอดีตเท่านั้น แต่ยังเป็นโอกาสอันสำคัญที่พวกเราทุกคนจะได้ร่วมกันตระหนักถึงคุณค่าและแสดงพลังความสามัคคี ในการร่วมกันบำรุงรักษาสืบสานและอนุรักษ์มรดกอันล้ำค่าแห่งนี้ ไว้ให้เป็นสมบัติอยู่คู่แผ่นดินไทยสืบไป ในโอกาสนี้ ผมขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยเฉพาะพระบรมสารีริกธาตุคู่บ้านคู่เมืองกรุงศรีอยุธยาตลอดจนดวงพระวิญญาณของบูรพกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาจงได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จบรรลุ วัตถุประสงค์ตามความมุ่งหมายทุกประการนำมาซึ่งความสุขความเจริญรุ่งเรืองกับทุกท่านและครอบครัวตลอดไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกประจำปี 2568 ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
ขอให้ท่านประธานยังคงให้เกียรติอยู่บนเวทีสักครู่ค่ะ เพื่อที่จะร่วมกันทำกิมมิคพิธีเปิด 4 3 2 1
开始。今天要ยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลก2568年度起点的开幕式日，将就位。
ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ สำหรับในช่วงต่อไปนะคะ เราจะมีการแสดงโดรนส์ค่ะ แต่ใน
และเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง สวัสดีนะคะคุณท็อปสวัสดีค่ะ ท่านสุรศักดิ์พันธ์เจริญวรกุลนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ต้อนรับค่ะนะคะมาที่ร้านกาชาดของเราในวันนี้นะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะท่านไข่มัจฉากาชาดแล้วท่านจะ ไปดูโดรนด้านหลังนะคะสวยงามมากทีเดียวนะคะ ได้อะไรคะโอ้ไม่ใช่ของใครได้หลายอย่างค่ะมาม่าไม่
ได้ยินชัดไหมครับ โดนพร้อมไหมครับ ลุย
เบอร์ 27
มารับ
<laughs>
ไม่ได้แล้วใช้คนช่วย เบอร์ 6มาแล้วขอบคุณ
มอบให้ท่านรองผู้ว่า
นายกมาขอบคุณทุกคนนะครับ สวยงามขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับนายกมาขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านนายอำเภอ
56 ปีครับไม่เคยเปิด จังหวัด ท่าน search ดูว่าตราสัญลักษณ์จังหวัด คือรูปอะไรรูป
ยืนจุดที่จะให้นายขึ้นรถไปยืนรอตรงนู้นเลยไป
56 ปีนะครับเรา